นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดกห้าร้ชาดกัปิปิชาดกชาดกว่าด้วยการโกหกหลอกลวง ภิกษุในพระพุทธศาสนานั้นแม้จะมีพระพุทธวินัยเป็นวัดปฏิบัติควบคุมอยู่อย่างดีแล้วก็ตามแต่ด้วยเหตุแห่งกรรมยังทําให้พระศาสนาต้องหมองมัวอยู่บ้างเพราะภิกษุบางรูปผิดพระวินยัยพระพุทธศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารในพุทธกาลนั้น ก็สรงเคยปรารกถึงภิกษุผิดศีลข้อมุสาวาดผู้หนึ่งที่มาบวชอยู่ในพระศาสนาของพระองค์ภิกษุรูปนี้เป็นชาวเมืองสาวัตถีเหมือนภิกษุส่วนใหญ่ในมหาวิหารนี้เป็นสงฆ์ผู้ขาดศีลข้อโกหกหลอกลวงมาตลอดพรรษาและยังกระทำผิดพระพุทธบัญญัติข้อนี้ต่อไปโดยผู้ใดทัดทานก็ไม่ฟัง เป็นผู้ทรงศีลแท้แต่ยังมุสาโกหกคนเข้าไปทั่วช่างไม่บังควรโดยแท้ใช่ใชใช่สงสัยจะท่องพระวินัยข้อมุสาวาท้าไม่ถูกอย่างนี้มันน่าจับศึกให้รูแลรู้รอดไปเลยทั้งยังแสวงหาประโยชน์จากเหล่าภิกษุอื่นด้วยการหลอกลวงเป็นอาจินนี่ท่านลาบสักกราระของเราล่ะขคลือหัดที่ทำบุญสั่งว่าให้มาเรียกเอาจากท่านเอา ออามาเลยวๆสิทําเป็นหน้างงอยู่ได้เออเล่นกันยิ่งนิ่มๆเนียน,น,น,นอย่างนี้เลยแล้วเนี่ยอไม่ไหวหลายครั้งยังกล่าวเท็จกับอุบาสกอุบาสิกาหลอกลวงเอาทรัพย์บ้างของกินของใช้บ้างตามแต่สถานการณ์จะอำนวยเอาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเออเอาของอะไรทําบุญเราวันนี้อ๋อลูกจันลูกสมอเอาไว้ฉันในฤดูหนาวเจ้าค่ะ ส่วนผ้าห่มยังไม่มีนะเจ้าคะแต่ก็คงจะได้ในเร็ววันนี้แล้วจะนำมาถวายเจ้าคะ่ะสาธุอาตมาก็ขออนุโมทนาบุญด้วยในยมเป็นไปตามแผนแต่ท่านใกล้ฤดูหนาวคราวหนึ่งพระภิกษุผู้มุสาอยังกล้าลวงให้คนวันณะช่างมาก่อเตาถิ้งไฟให้ตนโดยพูดให้เข้าใจว่าทำถวายแก่พระเถระ พระเทลหลายรูปชลาภาพมากแล้วถ้าเจออากาศเย็นเข้าไปจะอาพาธได้โยมมาทำเตาผิงไฟเป็นฐานให้แบบเนี้กูสนแรงนะโยมสาธุขอรับพนระคุณเจ้าการแก้หนาวด้วยการลวงอุบาศกในครั้งนี้เป็นเหตุใหญ่ภิกสุดสงฆ์ทั้งหลายมาพบเห็นเข้าก็สุดจะห้ามปรามเพราะเอื่มระอาจึงพากันเข้าเฝ้ากราบทูลต่อพระบรมศาสดาในธรรมศาลาครัน เดี๋ยวเนี่ยกล้าหลอกให้ชาวบ้านมาทำเตาผิงไปให้ตัวเองถึงในวัดในวากันเลยหรือเนี่ยช่างไม่เกรงอกเกรงใจพระบรมศาสดากันบ้างเลยเห็นทีคงต้องแจ้งแก่พระบรมศาสดาซะแล้วล่ะท่านคืนปล่อยไว้อะชาวบ้านจะเดือดร้อนและพระศาสนาของพระพุทธองค์อจะมัวหมองได้นะท่านอืมจริงด้วยงั้นเรารีบไปกันเถอะสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามเมื่อสดับว่า ยังมีสงฆ์สาวกผู้บวชในพระพุทธศาสนาอันมีหน้าที่นำเวนยศัตว์ให้หลุดล่อนออกจากเปลือกตมแห่งกิเลสพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงกลับมาบำเพ็ญผิดหลอกลวงผู้อื่นอยู่อีกก็ปรารบถึงภิกษุนี้จัดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันภิกษุนี้เมื่ออดีตชาติก็เคยเป็นผู้ที่โกหกหลอกลวงต่อนักบวชมาแล้วเหมือนกัน เพียงเพราะต้องการไฟเท่านั้นเองแล้วสมเด็จพระพุทธศาสดาก็รำลึกอดีตชาติของภิกษุผู้นั้นด้วยปุเพนิวาสานุสติญาตัดเล่ากระปิชาดดขึ้นดังนี้พารณสีนครครั้งอดีตรู้เรืองอยู่ริมฝั่งคงคามหานทีวงประชาทุกวันนักใช้ชีวิตมีความสุขสงบเป็นอันดี ในครั้งนั้นยังมีครอบครัวพราหมณ์สกุลหนึ่งอยู่กินกันได้ไม่นานก็ให้กำเนิดลูกน้อยเป็นทายาทสืบสกุลพราหมณ์สามีภรรยาทั้งสองต่างเลี้ยงดูลูกและใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขจนกระทั่งลูกเติบโตเป็นกุม,มารน้อยวัยกำลังน่ารักนางพราหมณีผู้เป็นแม่และภรรยาของบ้านก็มาจากไปแม่จ๋า แม่จากลูกไปพรมโลกแล้วมแม่จา๋าอย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลยลูกเอ้ยบัดนี้แม่ของเจ้าหมดกรรมในชาตินี้แล้วทำใจซะเถอะลูกเมื่อท,ทําพิธีปรงศพนางพรมามณีนั้นความเป็นอนัตตาไม่มีสิ่งใดมีอยู่จริงทุกสิ่งที่เป็นอนิจจังก็ประจกักษ์ชัดแก่ผู้ที่เฝ้ามองดูอยู่ข้างหลังลูกเอ้ย เจ้าจงดูเถิดทุกสิ่งไม่ใช่ของเราเลยจริงๆแม้เนื้อหนังมังสาของเราก็ต้องทิ้งไว้เมื่อตายลงถึงมีทรัพย์มากเมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตมาถึงก็มิอาจเอาติดตัวไปได้เลยสักชิ้นช่างเป็นทุกข์ยิ่งนักหลังจากจัดก,การเรื่องศพของภรรยาเสร็จสิ้นแล้วพราหมณผู้เป็นสามี ก็ตัดสินใจมอบบ้านเรือนทรัพย์สินแก่ญาติและคนรับใช้จนหมดสิน้นบัดนี้ข้าพเจ้าได้สละแล้วซึ่งทรัพย์สินความสะดวกสบายทั้งหลายทานอันข้าพเจ้าได้กระทํานี้จงเป็นเครื่องนําสู่ธรรมะอันสงบในเบื้องหน้าด้วยเถิดเมื่อตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วพรามผู้เป็นพ่อจึงจุเหมือลูกน้อยมุ่งหน้าสู่ป่าถือศีลบวชเป็นฤาษี โดยให้บุตรชายบุตรเป็นดาบทกุมารน้อยคอยติดตามไปด้วยกันตามพ่อมาเถิดลูกรักเราทั้งสองจะไปบำเพ็ญภาวนาค้นหาความสุขที่แท้จริงของชีวิตกันขอรักท่านพ่อฤาษีออกสอบแสวงหาสถานที่อันสงบเป็นสัปปายดีเข้าที่หนึ่งในแนวป่าหิม,มะผ่านจึงจัดการปลูกสาลาอาสมขึ้นหลังหนึ่ง เพื่ออาศัยพักสังขารหลบแดดฝนและปฏิบัติธรรมส่วนดาบทน้อยแม้ยังเยาว์ไหวนักแต่ก็รู้ประษาเศ้าปรนิบัติพระฤาษีคอยหาผลไม้น้ำดื่มกินมิได้อนาทรตามพลรกกำลังตนกเก็บผลไม้นี่ก็ได้เหมือนกันแฮะแต่ก็สนุกดีเอากลับไปให้ท่านพ่อดีกว่าจนวันเวลาลุ่งเลยเมาได้ระยะหนึ่ง ทุกๆวันในบริเวณใกล้อาสมหรือสีนั้นยังมีลิงเกเรตัวหนึ่งมักแวะเวียนมาคอยสังเกตสังกาดูความเป็นไปของหรือสีและดาบทน้อยอยู่เสมอแม้ขณะนักบวชพ่อลูกออกป่าเพื่อหาผลไม้รากไม้เป็นอาหารประทันชีวิตมันก็ยังพยายามเฝ้าติดตามไปแทบทุกแห่งนับวันลิงตัวนั้นก็ยิ่งเฝ้าดูหรืีและดาบทน้อยใกล้เข้าทุกที พระฤาษีแม้รู้ทันแต่ก็มิได้แสดงออกยังคงบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างสงบต่อไปและแล้ววันหนึ่งเมื่อนักบวชพ่อลูดกลับจากป่ายานสัมผัสของพระฤาษีก็ล่วงรู้ถึงสิ่งผิดปกติในอาสมของตนเกิดเหตุไม่ดีที่อาสมของเราแล้วละ่ะดาบดน้อยเออ้ยรีบตามพ่อไปดูกันเถอะเมื่อมาถึงก็พบว่าภายในอาสมถูกรือค้นทำลายข้าวของกระจุยกระจายไปหมด ท่านพ่อดูสิเรามาอยู่ในป่าลึกกันแท้ๆยังมีโจรใจบาปมาขโมยของอีกจนได้ช้าก่อนลูกพ่อเหตุที่เกิดนี้ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์หรอกหากจะเป็นลิงตัวนั้นมากระทำตามวิสัยของบันตั้งหากละ่ะอันวิสัยของลิงป่านั้นเจ้าเล่เททุบายมันทั้งดุร้ายเป็นสัตว์เยรฉานไม่มีความเป็นมิตรเก่งในกิริยาหลอกลวงให้หลงในอาการ จนนี่อาจทายใจของพวกมันได้ถูกที่สำคัญนะมักจะกระทําชั่วชอบลักขโมยให้ผู้อื่นเดือดร้อนอยู่เสมอครั้นซึ่งวสังตะดูที่รุนยาสุดท้ายก็หยุดลงลมเหมันก็เร่งเดินทางนาอกพื้นป่าอาสมของรือสีเองก็ไม่ได้รับการยกไว้น พระฤาษีจึงหยิบเอาหนังเสือโครงที่เก็บไว้ออกมาคลุมเฉวียงบ่าให้ดาบทน้อยปาบก็พร่ำสอนว่านี่ห่มหนังเสือโครงแล้วก็ผิงไฟก็จะได้บรรเทาความหนาวลงได้แล้วเราก็จะได้นั่งสมาธิบำเพ็ญภาวนากันอย่างอ,อบอุ่นนะลูกอ,อุ่นขึ้นจริงๆด้วยขอรับท่านพ่อฤดูหนาวคราวนั้นพระฤาษีและดาบทน้อยห่อหุ้มร่างกายมิดชิด และก่อกองไฟไล่ความหนาวการดำเนินจิตบ,บริกรรมมกสิงในอาสมอย่างอบอุน่นราบรื่นมีสมาธิตามปกติต่อเมื่อครั้งมีเสียงดังที่หน้าประตูอาสมดาบทน้อยซึ่งยังเข้าสมาธิไม่นิ่งสนิทก็มองดูออกไปฮะมีฤาษีมายืนหนาวสั่นอยู่ขอเชิญท่านเข้ามาหลบหนาวในบนนสสารรณศาลานี้เถิดดาบทน้อยเอื้อมมือเปิดประตูให้แขกูมาขอพักหนาว ใดนั่นเองพระฤาษีผู้เป็นบิดาก็คว้าคบไฟชิงเก้าตัดหน้าออกไปก่อนช้าก่อนดาบทน้อยของพ่ออาคันตุกาตัวนี้ไม่ใช่ฤาษีที่ไหนหรอกลูกหากแต่เป็นผู้หลอกลวงเราด้วยเอาหนังเสือและชดาจากซากศพฤาษีที่ตายแล้วมาหม่มหวังพักถิงไฟแก้หนาวก็เท่านั้นไม่เจอคบไฟรูกว่า หรือผีปลอมก็กระโดดหนีตามสัตว์เชตานลิงแต่เดิมเมื่อหลบหนีจนพ้นเปล่ไฟแล้วลิงนักหลอลกลวงแยกเขี้ยวยิ้มั่านห้เงียวไม่พอใจแล้วก็หลบหนีไปจนไกลและไม่กล้ากลับมารบกวนสองนักบวชพ่อลูกอีกเลยเมื่อตรัสเล่ากับปิชาดกจบแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงประชุมชาดกในพุทธกาลนั้นว่าลิงเกเร กำเนิดเป็นภิกษุผู้โกโหกหลอกลวงดาบทด้อยกำเนิดเป็นพระราหุนพระฤาษีสวยพระชาติเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า